สวัสดีนะครับ วันนี้ผมเจอปัญหาอันหนึ่งที่ผมคิดว่า เพื่อนๆนักตกปลาทุกคนก็คงจะเจอปัญหาเหมือนกันนั่นคือ ฝานะครับกันคลอนหล่นหาย แล้วก็รอกตัวนี้มันเป็นรอกจีนนะครับไม่มีอะไร ปวดหัวมากนะครับก็ก็คิดอยู่ว่าเฮ้ย ไม่มีแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่าหรือว่าต้องทิ้งหรือเปล่าหรือว่าต้องไปซื้ออะไรมา ไปเช็คดูอะไรเนี่ยถ้าไม่ตรงรุ่นมันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใส่ได้ นะครับหรือเอ่อบางตัวก็ตัวหนึ่งสามร้อยสี่ร้อย นะไปลุ้นไปเสี่ยงมันก็ไม่คุ้มนะครับวันนี้ผมเลยจะ มาลองดูว่าถ้าไม่มีฝากันคลอนเนี่ยมันจะ ใช้ได้ไหม ตีเหยื่อปลอมได้ไหมนะครับแล้วประสิทธิภาพมัน แย่ลงหรือเปล่านะฮะผมก็ปรับปกติเลยนะครับก็คือมันมันหล่นไปแล้วก็ไม่รู้จะทำไงก็หาย แล้วก็ เลื่อนมันที่ประมาณ เบอร์สี่นะครับ ปรับหน่วงเบอร์สี่นะฮะ ก็ลองดูครับว่าจะใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้ก็คงจะต้อง เอ่อทิ้งรอกตัวนี้ไปซึ่งรอกตัวนี้ตัวหนึ่ง เอางี้ดีกว่าตัวหนึ่งประมาณห้าร้อย ถ้าซื้อฝากันคลอนเนี่ย สองร้อยห้าสิบมันไม่คุ้มครับ หรือว่าเราจะทนใช้แบบนี้ดูนะ ผมเลยมาทดลองครับแล้วก็มารีวิวทุกคนว่าถ้าไม่มีฝากันคลอน รอกมันจะทำงานได้หรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูครับว่าถ้ามันไม่มี ฝากันคลอนเนี่ยมันจะตีไปหรือเปล่านะครับ อ่ะก็ไปนะฮะ อ่ะครั้งที่หนึ่ง ไปนะครับ มันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าคงไม่ถึงขั้นจะต้องทิ้งเลยมั้ง นะหลายคนก็กังวลใจผมก็กังวลใจ ก็เลยมาลองดูเอ้ยตีไกลเหมือนกันนะ กลายเป็นว่าอาจจะดีขึ้นก็ได้ <laughs> นะฮะ ก็ยังไม่เกิดอาการอ่า ฟู่นะครับสายยังไม่พันเท่าไหร่นะ นี่ผมก็ปรับหน่วงไว้เบอร์สี่นะครับ ซึ่งปกติก็อยู่ที่ประมาณสาม ก็ไกลอยู่นะเนี่ยประมาณ อย่างน้อยๆก็ตีได้ประมาณสัก ยี่สิบเอ่อยี่สิบเมตรได้ไหมยี่สิบเมตรผมว่าก็หรูแล้วนะ ยี่สิบเมตรสำหรับตีเหยื่อปลอม ใน คูน้ำแบบนี้นะฮะ ประสิทธิภาพตอนปลากินนี่ผมไม่รู้แต่ว่าตีนี่ ยังไม่มีปัญหานะฮะก็ยังปกติยังใช้ได้ปกตินะฮะ เพราะฉะนั้นก็ทนใช้ไปเลยครับ เอ่อ ให้มันพังคามือไปเลย นะ ถ้ามันหาอะไรไม่ได้ก็ไม่จำเป็นครับ ผมก็พยายามดิ้นรนนะ search หาทุกเว็บไซต์แล้ว โอ้โห มันมันเรื่องเยอะจริงๆ แล้วโดยเฉพาะของจีนเนี่ย มันไม่มีอะไรให้นะ ไม่มีทำให้ อ่ะ เนี่ยผมมาลองให้ดูแล้วทุกคน นะครับ ใช้ได้นะฮะ ฝากันคลอนหลุดเนี่ย ปัญหามันเกิดเลยนะ แล้วมันหลุดง่ายมากอ่ะ ผมหลุดไปสองครั้ง หาเจอครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งไม่เจอ นี่ผมตี สิบครั้งแล้วนะ ก็ตีไกลอยู่นะ ประมาณยี่สิบสามสิบเมตร ยังไม่เจอปัญหาครับ ยังไม่เจอปัญหา ยังไม่เจอปัญหานะ ซึ่งไอตัวนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของการ ความลื่นของของตัวแกนรอกมากกว่านะ มันไม่เกี่ยวกับประสิทธิภาพตอนตอนงัดปลาแน่ ตรงอันนี้มันก็จะทำงาน ตรงเบรกมากกว่านะครับ ที่จะมีปัญหา อ่า อันนี้ติดละ ก็ต้องมีบ้างนะฮะ ขนาดมีก็ผมก็ยังติดเลย ยังฟู่เลยนะฮะ ปรับหน่วงก็ขนาด ขนาดเหยื่อไอ้กบเนี่ย ผมก็ประมาณสอง สอง สามประมาณนี้ นะ ปกติที่มีฝากันคลอนแต่ตอนนี้มันหลุดหายแล้วผมก็เหลือสักสี่แล้วกัน ก็ยังใช้ได้ นะฮะ ไกลด้วย ไม่แย่นะฮะ ก็ไม่ต้องซื้อใหม่ฮะ สรุปว่าไม่ต้องซื้อใหม่ โอเคเลย เพราะฉะนั้นนะครับ คลิปวันนี้ฮะ เป็นทริคเล็กๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ นี่ ตรงนี้ฮะ ฝากันคลอน หลุดหายไปเลย ไม่รู้จะปรับยังไง ต้องไปรอหาให้เจอนะฮะ รุ่นของมันหรืออะไรก็ใช้ไปเถอะครับ รอกห้าร้อย เอ่อ ถ้าไปซ่อมทีสี่ห้าร้อยมันไม่ไม่ใช่เรื่องละ เราใช้ตรงนี้ให้จบดีกว่านะครับ ถ้ามันใช้งานได้แล้วก็ใช้ต่อไปนะครับ ก็ผมไม่กังวลละ ตีไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมีเงินก็ซื้อของแพง นะ สามสี่พันก็ว่ากันไป ตอนนี้ฝึกฝนก่อนนะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มกับรอกที่มันราคายังไม่ไม่แพงมากนัก ผมก็เริ่มจากราคาไม่แพงนะฮะ ตอนนี้ยังซ้อมอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามันมี อะไรที่มันเป็นทริคที่พอจะแนะนำกันได้ เดี๋ยวผมก็จะมาทำเผยแพร่นะครับ ขอบคุณครับ